สี่แสนเนาะ ทีเดียวเลย สุทธิเท่าไหร่ครับ เอาแบบสุดเลยทีเดียวเลย
สี่แสนห้าครับ
ประเมินจมูกเนาะถ้าไม่ติดจมูกนี่
ครับผมเข้าใจ
เนาะ
ครับผม
แต่ไม่ได้หยอดเติมเนาะ
ไม่สักอย่างเลยครับพี่
มันแบนลงไปเฉยๆเนาะ
ครับผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่ เดิมๆเลย
ถ้าถ้าตัวเลขอาจจะหย่อนสี่แสนสักหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับพี่
แล้วสุดท้ายเลยเท่าไหร่ฮะ เอาสุดท้ายเลยครับ
สี่สี่พี่อะ ผมก็ไม่ใช่ได้เยอะพี่ผมก็เดามาแพง
ครับ
ครับ
สี่แสนเนาะ ทีเดียวเลย
อ่ะพี่
จบนะ
จบครับ
โอเคโอเคได้ครับ เดี๋ยวผมโอนเงินให้เนาะ
ได้ได้พี่
โอเคโอเค ปันปันโอนเงินให้หน่อย
พร้อมเพย์หรือเปล่า
ได้ครับ นะฮะโอ้นี่มีรางวัลด้วยเหรอครับเนี่ย
สามรางวัล
มีดีกรี
ใช่ครับพี่
โอ้โหสุดยอดเลย
ผมไม่ตั้งใจให้พี่เฉยๆครับผมชอบพี่มานานแล้วครับ
โอ้โห ขอบพระคุณ
ดูดูน้องเขาด้วยครับน่ารักมากทั้งสองคน
โอ้โห
อันนี้ผมตั้งใจจริงๆ
โอ้โหขอบคุณ
ครับ
บอกเบอร์บัญชีเลยนะครับ
ได้ครับได้
ได้ครับ
พร้อมเพย์ครับ
เอาเอากรุงเทพโอนก็ได้ นะ สี่แสนนะเฮีย ไม่ใช่โอนไป
<laughs> ห้ามเกินนะ
สี่ล้านนะ
<laughs>
อันนี้ผมรบกวนไหนๆก็ไหนอันนี้ผมเลี่ยมทองไว้คุณพจน์ขอดูให้หน่อยครับมีตอนนี้เอง
ได้ครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็ร่วมทำบุญผม
ได้ครับ
ที่ข้างบนใช่ไหมตรงไหน
อยู่วัดใช่
เออได้ครับเดี๋ยวผม
ใช่ครับใช่
ไหนก็ทำบุญร่วมกับคุณพจน์แล้ว
ได้เลย โอ้โหเยี่ยมครับ ได้มีโอกาส โอนเลยลูก เบอร์ตรงป่ะโอ้ต้องสแกนใบหน้าด้วย
<laughs>
สำเร็จแล้ว สี่แสน
โอนเข้าไปให้
ขอบพระคุณเฮียมากๆนะครับอันนี้เช่าเหรียญนี้นะ
ครับผม <laughs>
<laughs> จมูกบี้หน่อยวันนี้มาเช่าที่ลำลำพูน
ตั้งใจไว้ให้พี่เลย
โอ้โหขอบพระคุณ ผมเกรงใจ แบบในร้านด้วยยิ่งเกรงใจใหญ่เลยครับ
ไม่เป็นไรพี่นี่ร้านเขาจำหน่ายวัตถุมงคลในวัด
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ได้ครับเฮียขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับ
ได้ครับ